โอเค ก็สวัสดีนะครับพี่เปียกครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นสัปดาห์ที่2ของเดือนมกรานะครับ มีช่วงนี้ มีข่าวมาถามเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นโรงพยาบาล เห็นมีข่าวว่าทาง AIA นะฮะบริษัทใหญ่บอกว่าจะเริ่มขายแบบประกันเหมาจ่ายแล้ว พอก็เข้าสู่กระบวนการของการทำ co-payment เต็มๆ แต่ co-payment เนี่ยเขาไม่ได้เพิ่งประกาศนะก็ประกาศมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ผมก็เลยคิดว่า เรามาอ่านคลื่นกันดีกว่าดูว่าคลื่นมันจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับเรื่องของวิกฤต เป็นวิกฤตของกลุ่มหุ้นโรงพยาบาลหรือว่าจะเป็นโอกาสนะฮะ เห็นบอกพี่เปี๊ยกก็ยังขายหนังสืออยู่นะฮะเล่ม
ครับสกิลเลนครับเป็นคนจัดจำหน่ายครับ
กี่เดือนก็เป็นคนจัดจำหน่ายก็ยังไม่หมดนะฮะใครสนใจก็
ครับ
สกิลไปที่ LINE แอดสกิเลนนะครับแล้วก็ถามหา Win the Market นะครับ ราคา 1,490 บาทนะครับ จับจองเป็นเจ้าของได้นะครับ ผมมีคลาสติวเข้ม ของ หุ้นนะฮะของ การใช้เครื่องมือที่เรียกว่าคลื่นเนี่ยนะครับ มันเป็นระบบของการอ่านคลื่นอย่างมีระบบนะครับ มีระบบคิดเป็นรอบมีระบบคิดเป็นกรอบแล้วก็พวกสัญญาณในการสัญญาณในการซื้อขายนะในการเข้านะครับ อ่านคลื่น ตัดสินใจด้วยข่าวหรืออ่านรูปแบบของแท่งเทียน อันนี้เน้นอันนี้เป็น หลักสูตรติวเข้มเลยนะครับครับว่านี้น่าจะเป็นอาจจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับที่ผมจะเปิดนะครับถ้าใครสนใจก็ผมจะเริ่มสอนกัน1 กุมภาพันธ์นะครับ ค่าเรียนก็ 1,500 บาทถ้าใครสนใจเข้ามาเรียนนะครับ โทรเข้ามาคุยได้ 0941340528 นะครับหรือ Line ID นะครับ 0814243625 หรือสแกนก็ได้นะครับ เข้ามาสอบถามนะครับ ใครอยากได้ส่วนลดเพิ่มเติมอะไรก็มาปรึกษากันนะฮะอันนี้ก็มีให้นะครับ คำว่า co-payment ก็คือเมื่อก่อนเขามี บาทแรกก็ไม่ต้องจ่ายแต่ว่าพอเข้าสู่กระบวนการเรียกว่ามี co-payment เนี่ย มันจะเป็นความกังวลของ ทาง ผู้ที่ใช้บริการที่เสียเบี้ยประกันแต่ว่า รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะต้องจ่าย ร่วมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้การที่เข้ามานอนโรงพยาบาลอย่างสมัยก่อนคุยกับหมอรู้เรื่อง หมอจัดให้นะครับทั้งที่เป็นเหตุที่ไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาล อันนี้ก็ของทางคปค.นะครับของ สมาคมนะประกันภัย แห่งประเทศไทยเนี่ย เขาก็ประกาศ ให้เริ่มใช้กันตั้งแต่ประมาณเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็เลื่อนมาประมาณเป็นประมาณเดือนมีนา เมื่อปีที่แล้วนะฮะปี668มันก็มีกรมธรรม์ก่อนกรมธรรม์หลังพอตอนหลังมาก็ คือ ปีนี้ เป็นการกำหนดว่ามี co-payment เต็มนะครับ มี หลายคนคิดว่าเป็นความเสี่ยงที่จะมีการยกเลิกประกันมีความเสี่ยงเรื่องของการที่โรงพยาบาลอาจจะเสียรายได้แต่เรื่องเนี้ย ทั้งหมดเนี่ย มันถูกเขาเรียกมันถูกข่าวเนี่ยมันถูกความกลัวเนี่ยนะกลืนมาหมดแล้ว มีหุ้นที่มีทรงที่เป็นทรงขาขึ้นอยู่ ที่แบบไม่ค่อยสะทกสะท้านเกี่ยวกับ co-payment เนี่ยอยู่สองราย ก็คือPR9 กับBH นะครับแต่สุดท้ายก็ปรับราคาลงเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมประเมินด้วยคลื่นนะเราจับ จังหวะด้วยคลื่นกันแล้วกัน ในทรงของคลื่นที่ เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะ ถ้าโอกาสเป็นข่าวร้ายอ่ะ เราจริงๆข่าวร้ายเนี่ยมันมาแล้วเขารับรู้มาตั้งแต่ ประมาณสักปีแล้วนะแล้วตอนนี้มีการมาประโคมข่าวแล้วก็สังเกตว่ามีหุ้นหลายๆตัวนะที่มันลงมาแรงๆ 2-3 วันเนี่ยลงมาแรงๆไอ้การที่ลงมาแรงๆเนี่ย มันเป็นตัวที่น่าสนใจ เป็นตัวที่น่าสนใจ แล้วถ้าโครงสร้างนี้มันเป็นโครงสร้างที่สร้างคลื่นได้ สร้างฐานได้ มันจะเป็นสัญญาณในการตีกลับนะของตัวคลื่น ของตัว บางกอกBH นะครับบำรุงราษฎร์เนี่ย เราให้ risk มันเนี่ยอยู่ที่ราคาต่ำกว่าถ้าเกิดราคายังมีโลยังต่ำกว่า133มันยังไม่สร้างฐาน อันนี้ยังไม่ต้องเข้านะฮะยังไม่ต้องเข้าเล่นนะครับรอให้มันสร้างฐานก่อนเดี๋ยวต่อจากเนี้ยผมจะนั่งเฝ้า ถ้าฐานมาอยู่ตรงนี้แล้วจากการที่มันลงแรงๆกระแทกลงแรงๆแล้วมีสัญญาณในการตีกลับข้าม142ขึ้นไปอันนี้เป็นสัญญาณในการที่ จะเข้าซื้อได้จะเข้าสะสมได้หรือจะเข้าเล่นเก็งกำไรได้นะครับ ของพระรามนายนะครับ PR9 เนี่ยก็ ถ้าต่ำกว่า 16.50 บาท อันนี้พักก่อนนะครับเพราะมันจะมีนิวโรแปลว่า มันยังลงไม่จบ มันยังกินเขาเรียกว่ากินสภาพคล่องข้างล่างเนี่ยยังไม่ครบคนตกใจยังมีโอกาสจะขายต่อได้แต่ถ้าสัญญาณของการตีกลับลงมาแรงๆแล้วมีสัญญาณในการตีกลับเข้าไปเลยเนี่ย ขึ้นไปยืนเหนือ 18.50 บาทได้เนี่ยเพราะฉะนั้นกรอบการเล่นอยู่แถวๆเนี้ยมันมีพอที่จะมีแกลบในการเล่นแล้วก็พอที่จะเห็นว่าถ้าโครงสร้างไปต่อคือยืน เหนือ15 บาท 18.50 บาทมันจะเป็นโครงสร้างของสัญญาณการกลับตัวของคลื่นนะครับ อ่านคลื่น ด้วยทฤษฎีของคุณดาวเรานี่แหละครับโครงสร้างของการปรับฐานเราหาฐานให้เจอเราหาจุดเริ่มต้นให้เจอเราหาจุดยืนยันให้เจอเนี่ยเข้า ทำกำไรในรอบคลื่นเนี่ยแล้วก็จบรอบก็พักหมดให้มันพักคลื่น รอการพักตัวแล้วรอรับคลื่นฐานคลื่นใหม่แล้วเล่นคลื่นกับเขาไปตลอดทางนะครับทำอะไรไปรอบๆเนี่ยยังไม่ต้อง รู้สึกว่าเราจะต้องถือยาวไปขนาดไหนนะครับ เล่นกันเป็นรอบเราได้ไปตลอดทางของเขาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ฝั่งของอย่างของ BDMS เนี่ย ก็ลงมาจากทางประมาณแถวๆตรง22 24นะครับแถวๆประมาณ24วันที่เขาเริ่มประกาศใช้ตัว Co-payment แล้วก็ลงมาได้ถึงประมาณแถวๆตรง17บาท18บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยแถวๆเนี้ยเป็นโครงสร้างที่ลงมามีความรู้สึกว่ามันกินพยายามกินสภาพคล่องที่อยู่ด้านล่างเช็คว่าถ้าไม่มีแรงขายนะจากตรงเนี้ยมันจะมีแกลบให้เราเล่นอยู่ได้ประมาณแถวๆประมาณเกือบ2บาทนะครับ หาฐานคลื่นได้นะเล่นฐานคลื่นต่อได้เนี่ยมันจะเข้าระบบของคลื่นที่จะเล่นในรอบแรก แล้วก็ถ้าคลื่นไปต่อสัญญาณไปต่อจะกลับไปที่22 23เนี่ย เดี๋ยวตรงนั้นนะขายก่อนเดี๋ยวเรามารับตรงที่เป็นคลื่นใหม่กันแต่ถ้าหลุด17.50 บาทอันนี้พักก่อนนะแปลว่า เขากำลังจะหาสภาพคล่องเช็คสภาพคล่องข้างล่างว่ายังมีใครอยากจะขายต่ออีกไหมนะครับเรายังไม่ต้องรีบนะครับให้เห็นฐานคลื่นก่อนแล้วค่อยเล่นนะครับBCH ก็เหมือนกันนะพวกนี้ลงมาแรงๆด้วยเหมือนกับมีจังหวะข่าวเดียวกันเรื่องเดียวกันทำให้รู้สึกคนตกใจนะครับสัญญาณของตัว BCH เนี่ยถ้าหลุด 9.50 บาท พักก่อนนะครับเพราะว่าอย่างข้างล่างมันยังมีตำแหน่งให้เรารับให้เล่นนะครับเหนือจากนี้ขึ้นไปจากตรงนี้เป็นฐานเนี่ยเล่นได้ในกรอบอยู่ประมาณแถวๆประมาณบาทกว่านะครับ CHG ก็ เริ่มแข็งแรงละเริ่มมีความแข็งแรงแต่ CHG บอกว่าถ้าหลุด 1.40 พักก่อนนะครับ นี่เล่นได้นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่ เป็นข่าวร้ายของที่เราคิดว่าเป็นข่าวร้ายเป็นวิกฤตของโรงพยาบาลแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มประกันชีวิตเนี่ยสองบริษัทเนี่ยอันนี้น่าสนใจอันนี้รีบมาดูนะครับ ตัว BLA นะครับ BLA เนี่ยสร้างฐานคลื่นมาแล้วนะครับจบคลื่นมารอบหนึ่งแล้วนะอันนี้กำลังทำชุดที่2กลับขึ้นไปเพราะฉะนั้นแนวรับของ BLA เนี่ยนะ 19.50 บาท ไม่หลุดมีโอกาสที่จะเล่นได้ ไปรอบถึงประมาณ 22.50 บาทนะในรอบ เป็นคลื่นลูกที่2นะครับ TLI ก็ เริ่มสร้างฐานแล้วสร้างจุดเริ่มต้นจุดพักจุดยืนยันคลื่นแล้วนะกำลังจะเข้ารอบถัดไปตอนนี้แนวรับอยู่ที่8บาทไอ้9.80 บาทนะครับ หลุดนี้ก็พักก่อนนะครับ รูปนี้ต้องเป็นทรงที่สร้างคลื่นเป็นคลื่นชุด ถัดไปนะครับที่จะเล่นต่อแนวต้านก็10 บาทเราจะกลับไป10 บาท11 บาท12 บาทนะก็ต้องอาศัยคลื่น ที่ลงมาไม่ต่ำกว่า9.80 บาทนะครับ ผมยังตามกลุ่มแบงก์อยู่นะ ผมยังตามไปตลอดทั้งปีแหละปีนี้ เราจะรู้ว่ามันจบตรงไหนนะครับ รอบที่แล้ว K-Bank เนี่ยอยากได้แถวๆตรง189วันนี้ลงมาไม่ถึง ลงมาได้แค่1เอ้ยได้เนี่ยวันนี้ถึงนะ189ลงเลย188 50 189ได้นะครับ รอบมันจะเริ่มกรอบมันเริ่มสั้นละ แนวต้านอยู่192ข้ามไม่ได้ ก็สลับเล่นในกรอบนะฮะแล้วก็มีแนวรับที่พอที่จะเป็นคลื่นลูกถัดไปในการจบคลื่นนะลูกถัดไปเนี่ยได้ถึงประมาณ1แถว180ถ้ายังกรอบยังเล่น189 180อยู่ ฐานคลื่น ลูกใหม่นะครับมันจะพาให้ตัว K-Bank เนี่ย กับคลื่นลูกใหม่นะครับวิ่งไปได้ถึงประมาณ200ในคลื่นรอบถัดไปได้แต่ว่ารอบนี้เขายังอาจจะยังไปไม่ถึงถ้ายังข้าม192ไม่ได้นะครับ นี่ผมอ่านสัญญาณของตัวสภาพคล่องเห็นว่า ตอนเช้ารีดลงมาถึง188นะ.5จากนั้นเสร็จแล้วก็ตีกลับ มีความรู้สึกว่าในการที่ถอยกลับเข้ามาในแรงขายอะน้อยเขาก็เลยมีการดึงไซส์กลับนะครับในการดึงไซส์กลับเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ย ใส่แรงขายกลับเข้ามาได้อีกรอบหนึ่งครับวันนั้น มองว่าอาจจะไม่ข้าม192มองว่าอาจจะเล่นกันในกรอบ192กับ189อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัว KTB เนี่ย ดูว่าเหมือนกับ29เป็นแนวต้านนะ ที่อาจจะต้านจริงๆนะครับคือข้ามยาก ก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะฮะคือข้ามไปแล้วเสร็จแล้วก็กลับก็มานะครับแต่สำหรับวันนี้ มีสัญญาณอันหนึ่งคือพยายามที่จะสร้างแรงขายแต่ว่าขายแล้ว ราคาไม่ลง จังหวะของเราขายแล้วราคาไม่ลงเนี่ย มีโอกาสนะฮะมีโอกาสที่ จะเล่นหาสภาพคล่องด้านบนนะครับ มันก็ลงมาถ้าข้าม29 บาทขึ้นไปนะรอบนี้ก็อาจจะ ใครอยากเล่นตามก็เล่นตามไปใครอยากจะขายก็ไปรินขาย ตั้งแต่29 29.75 หรือ 30.5 เนี่ยค่อยๆรินขายไปนะครับจากนี้มันจะมีรอบพักตัวของมันนะครับ ข้าม29ไม่ได้ก็ ลองหาแนวรับข้างล่างกันนะแต่แถว27กับ25นะครับมันจะมีรอบมีกรอบของมันนะครับ ก็มีสอนอ่านสภาพคล่องด้วยนะครับในคลาสนี้คลาสที่เป็นคลาสติวเข้มนะครับสนใจก็ทักเข้ามานะครับมาคุยกัน อย่างของ TCAP เนี่ย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วขอแนวรับอยู่ที่56 รอบนี้มา เกือบได้ละ 56.5 57 50ยังมาไม่ถึงนะครับแต่ดูแล้วกรอบน่าจะเล่นกันอยู่แถวๆประมาณ2บาทนี่แหละครับ56กับ58นะฮะ ก่อนจะมีการพักตัวเดี๋ยวก็ดูสัญญาณกันนะฮะแต่ละรอบแต่ละรอบกันไปนะครับ BBL นี่อยากได้167นะครับเพื่อเล่นอีกคลื่นหนึ่งนะกลับไปเพราะต้องทำ double อยากเห็น double top นะครับชี้ชน174อีกทีหนึ่งครับ วันนี้มา เกือบได้ <laughs> เกือบได้ถ้าต่อรองกันหน่อยก็ได้นะครับ ถ้ารอบนี้กลับขึ้นไปยืนเหนือ171ก็มี174นะอีกรอบหนึ่งนะในการทำ double top ในโครงสร้างคลื่นนะครับ SCB ก็อยากได้แถว135ถ้าหลุด139มาก็135โอ้โหทิ้งหางยาวมากเลยวันนี้นะครับและเป็นสัญญาณในการตีกลับ กลุ่มนี้เล่นง่ายนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณในการเช็คสภาพคล่องเช็คกินลงกินกับด้านล่างแล้วมีแรงสวนกลับมีแรงสวนกลับมีแรงซื้อกลับนะมีโอกาสมากที่ ราคาจะวิ่งเป็นเกมต่อด้านบนไปวิ่งต่อที่143หรือ142แถวๆนี้นะครับแต่ว่าในมุมนี้ก็เล่นง่ายเหมือนกันนะเพราะว่านี่มันเป็นสัญญาณไอ้แท่งเทียนที่มันมีไส้แรงๆเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการปฏิเสธในการลงไปแล้วนะครับมีแรงซื้อกลับมีแรงสวนกลับถ้ามีการเล่นกันในไส้นี้อีกทีหนึ่งก็โอเคแปลว่าโครงสร้างของทางขาขึ้นอาจจะต้องพักตัวการเล่นเกมด้านบนอาจจะต้องพักเพราะฉะนั้นเกมที่อยู่ในเกมที่อยู่เหนือ เรียกว่าราคาตอนนี้มัน140ใช่ไหม เหนือ139เป็นต้นไป เป็นเกมที่เรายังพอที่จะเห็นโครงสร้างที่ยังจะวิ่งต่อไปถึง142ได้นะครับหรือ143ได้นะครับ โชคดีออทำไฮก็วิ่งต่อเลยนะครับ KKP เนี่ย เข้าโซนแนวรับที่65แล้ว ครับ ครั้งก่อนนี้เคยคุยกันว่าใครที่ไม่อยากขายใครอยากจะลุ้นต่อไปที่ 71.5 แลกกันครับว่าถ้าหลุด65พักก่อน ถ้าข้ามไปรอบนี้ถ้าข้ามไปถึงได้70ได้ 71.5 นะก็ไปขายนะครับ แนวรับสุดท้ายน่าจะอยู่ที่แถวๆ63นะฮะแถวนี้มีรอบมีกรอบอยู่นะครับ ทิสโก้เป็นหุ้น แนว สร้างคลื่นเล็กตลอดเวลานะครับอยู่ระดับเรียกว่าแตะ overbought เพราะฉะนั้นสัญญาณเนี้ย เป็นสัญญาณที่ มีโอกาสจะพักตัวได้ มีการ เขาเรียกว่ามี engulfing ของแท่งเทียนคือฉันว่าจะขึ้นเธอว่าจะลงฉันว่าจะขึ้นเธอว่าจะลงสลับตัวอยู่ตลอดเวลา นะครับ นี่ก็ใช้เวลาอีก1สัปดาห์ก็ยังอยู่ในกรอบแถวๆนี้นะครับ กรอบเนี้ยอ่านง่ายนะหลุด108มาแถวๆ107กับ106เนี่ยอันนี้เป็นระยะที่น่าสนใจสะสมนะครับ เพื่อรับปันผลนะครับ TTB เป็นหุ้นที่ทำกรอบเหมือนกันนะแนวต้านอยู่108แล้วก็แนวรับอยู่ประมาณ100ไอ้1ไม่ใช่108นะ208 2บาท8ตังค์นะครับแล้วก็แนวรับก็จะประมาณแถว บาท99 98เท่านี้พอกลับซื้อได้นะครับเพราะว่า ไอ้ทาง เขา รับซื้อฝ่ายเขียวแล้วให้รับซื้อ จำนวนวงเงินนะ 8,000 ล้านนะครับ ที่ประมาณ2บาท3ตังค์นะครับ หมุนพอเล่นได้ครับในช่วงนี้ก็เริ่มต้นซื้อตั้งแต่22มกราไปถึงประมาณ4กุมภา นะครับ ช่วงเวลาสั้นๆพวกนี้ชอบทำอะไรที่มันเป็นกรอบเวลาไว้ให้เพื่อให้ไม่ให้เราเนี่ยไม่รู้สึกว่า เรากังวล หรือว่าตระหนกตีความไปไกลนะครับก็ต้องกรอบเวลา คุยนอกรอบนี่อยากเอาหุ้นที่มันพอที่จะกระทบกับเซ็ตดูทิศทางของมัน ว่ากระทบกับเซ็ตไหม AOT เป็นหุ้นที่มี gap ขึ้นไปนะครับ หลักการของ Fair Value Gap คือ เวลาที่ข้าม gap สร้าง gap ขึ้นไป มักจะ มาทำความสมดุลของตัวราคาด้วยกันที่แบบจะปรับตัวเข้ามาหาไอ้ตัว gap นะเพื่อที่จะปิด gap ของตัวเองเพราะฉะนั้นแถวนี้นะครับถ้าข้ามไม่ได้แนวรับจะอยู่ที่ประมาณแถว47 บาทนะครับ โชคดีปิด gap ได้กลับขึ้นไปเลยก็เข้าไปเล่นในโซน50แล้วข้ามไป57ได้นะครับ เดลต้าเป็นหุ้นที่เคยนำตลาดเคยเป็นตัวที่บอกทิศทางของตลาด ตอนนี้ทรงมันเป็นทรงที่เรียกว่าเป็นทรงขาลงพูดง่ายนะเป็นทรงขาลงนะครับ แนวต้านของตัวนี้อยู่ที่165นะฮะกลับไปยืน165ได้ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเล่นต่อด้านบนนะครับ ถ้าหลุด165ลงมาก็ทางลงก็ตามขั้นบันไดนี้เลยนะครับ2127มันจะเป็นโครงสร้างที่มีการสไลด์ตัวและปรับตัวลงนะครับ จากข่าวที่แม่อาจจะบอกว่าเดลต้ากับพาแม่ขายหุ้นล็อตใหญ่นะครับ Advance เป็นตัวนำตลาด ถือว่าหุ้นตัวนำเลยนะครับเป็นหุ้นที่มี all time high ทะลุ338ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเกมเนี้ยใครอยากเล่นในหุ้นของ all time high ที่เล่นต่อเนี่ยพักสั้นๆแถว333นะ พอคุยกันได้338 325นะครับ พอจัดหากันได้ ถ้ายังเล่นอยู่ในโซนแถวย่านนี้ยังมีโอกาสที่เล่นเป็นหุ้นเป็นลักษณะที่เป็น all time high มันจะสร้างขึ้นมันไม่จบขึ้นนะมันยังไม่จบทีมันจะสร้างขึ้นต่อขึ้นสร้างขึ้นต่อขึ้นนี่ก็สร้างขึ้นนะฮะแต่ตรงนี้ก็จะมีการพักตัวในรอบขึ้นยังไม่จบใหญ่ถ้าหลุดลงมาต่ำกว่า309อันนี้ถือว่าการจบใหญ่อาจจะหมดรอบของการขึ้นนะครับ รอรอบขึ้นใหม่ TFEX เคยประเมินว่า1260เป็นแนวรับสำคัญที่พยายามป้วนเปี้ยนอยู่ เป็น เกือบ2 เดือนนะครับ หลุดมาแล้ว ถ้ากลับขึ้นไปได้เร็วถือว่าเป็นการเคลียร์ เป็นการเคลียร์คนนะแล้วก็กลับขึ้นไปได้นะครับ กลับขึ้นไปไม่ได้ชน1260เป็นแนวต้านก็ เข้าใจว่าเราต้องเล่นเป็นสัญญาณ short ละนะฮะเพราะจะแนวรับจะอยู่ด้านล่างแล้วนะครับ TFEX ก็เลยมองโซนนี้เป็นโซนของ stop loss ถ้ากลับขึ้นไปได้คือเขาทำการเคลียร์ stop loss เสร็จ กลับขึ้นไปเหนือ827ครับเล่นได้นะครับ วันนี้ไม่มีทองมาฝากวันนี้ไม่ทันไปทำเรื่องของตัว co-payment นะครับ เลยต้องมาเจอกันไว้สัปดาห์หน้าแล้วกันนะ21 มกรานะครับฝากหนังสือพี่เปียก ฝาก คลาสนะ ติวเข้มนะรอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะที่ผมจะสอนนะครับ
เจอ
พบกัน
ที่21
สัปดาห์หน้า21นะ21เจอกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวครั้งหน้าว่าจะเอาทองมาฝาก
โอเค
ทิศทางทองและทิศทางเงิน
ดูเงินให้
นะแล้วก็
เงินมีกราฟเนี่ย
เงินมีกราฟครับมีเงิน
ก็มี copper
ครับ
สามตัวนะ
ครับ
โอเค
แล้วก็จะบิตคอยว่าไอ้ทิศทางของตัวนี้มันมีสภาพอดีตไปให้เห็นว่าทองขึ้น บิตคอยจะ sideway รอพัก รอทองพัก
โอเค
เดี๋ยวลองดูแล้วกันเดี๋ยวครั้งหน้าจะอธิบายให้ฟัง
มาพูดให้ฟังนะ
มาพูดให้ฟังด้วยนะฮะด้วยเอาคลื่นเราเนี่ยแหละเราใช้คลื่น Elliots wave นั่นแหละครับคลื่น Elliots wave มาเล่าให้ฟังได้ทุกเรื่องนะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับพี่เปียขอบคุณทุกท่านนะครับที่ฟัง
ครับสวัสดีครับ
เจอกันพุธหน้าครับสวัสดีครับ